สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับนาฬิกาสายพันธุ์ Trail ตัวใหม่จาก Garmin Garmin Enduro นาฬิกา จี พี เอส ที่ออกแบบมาเพื่อสาย trail มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ smart กว่าเดิม แถมอึดถึกทน อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง ไปถามสองกูรูนักวิ่งเมืองไทยกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันที่บ้านใหม่ของ Garmin Thailand นะครับบอกเลยว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่เขาเปิดบ้าน Garmin Thailand นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่หมอแอร์แล้วก็พี่ยงนะครับผมสองกูรูนักวิ่งเมืองไทยนะครับ Garmin Enduro เนี่ยมันต่างจาก Garmin รุ่นอื่นๆ แล้วก็พิเศษกว่ายังไงครับพี่
Garmin เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ออกแบบนาฬิกาเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยเฉพาะทางมาก
ครับ
คราวนี้ Enduro ตัวใหม่เนี่ยมันมาในหน้าตาของ Fenix เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Garmin เรื่องการจัดการพลังงาน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงการจัดการพลังงานเนี่ยบวกกับหน้าปัดที่เป็น Power Glass นะซึ่งเป็นชาร์จพลังงานไฟฟ้าได้นะทำให้ Enduro เนี่ยสามารถยืดการใช้งาน จี พี เอส แบบเต็มที่นะได้ถึง แปดสิบ ชั่วโมง อ่าแล้วก็สามารถยืดการใช้ในโหมดการเดินทางเนี่ยได้ถึง
โอ้
เก้าสิบห้า วัน นะขึ้นแท่นเป็นนาฬิกา จี พี เอส ที่แบตเตอรี่ยาวนานที่สุดในโลก
พี่หมอแอร์ครับคือมันเป็นฟังก์ชันที่ฉลาดมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่ผมรู้มาคือมันจะมี Climb Pro กับ
ใช่
ThaiRun วี โอ ทู Max ผมอยากรู้ว่าสองเนี้ยมันมันมันคืออะไร
ครับ เพราะว่า Climb Pro เนี่ยมันเป็นตัวที่ตอบ pain point ของนัก trail ได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาคนไปวิ่ง
ครับ
trail เนี่ยเราเราจะมีปัญหาเรื่องของการวิ่งทางชันใช่ไหมครับ
อ๋อ
เราจะแบ่งพลังไม่ถูกแบ่งแรงไม่ถูกว่าเอ๊ะเราควรจะวิ่งมากน้อยขนาดไหน
ครับ
ตัว Climb Pro เนี่ยเขาเรียกว่าเอาทางที่เราจะวิ่งเนี่ยจริงๆเนี่ยว่าเราต้องเจอเขาอีกกี่ลูกต้องเจอ elevation อีกเท่าไหร่ไปใส่ในนาฬิกา พอเรากดดู start วิ่งปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราจะต้องขึ้นเขาทางชันอีกกี่เขา
ครับ
ต้องลงทางชันอีกกี่ทางชันทำให้เราเกิดอะไรขึ้นเราสามารถแบ่งแรงได้ถูกในการวิ่งนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้มันใช้ได้ทั้งการซ้อมด้วยแล้วก็การแข่งจริงด้วย
อืม
นะครับสมมุติเราซ้อมเคยซ้อมที่ที่ใดที่หนึ่งใช่ไหมครับเราก็เอาฟังก์ชันนี้เอาตาราง map เนี่ยมาใช้ในการซ้อมสมมติว่าวันนี้เราจะไปแข่งที่ไหนที่หนึ่งเราก็ไปเอา map เนี่ยโหลดมาเลยนะครับเพื่อใช้เตรียมแข่งจริงทำให้เราเป้าหมายในการซ้อมด้วยแข่งด้วยทำได้ดีมากขึ้นครับ
อืม อืม
ส่วนตัว Trail Run วี โอ ทู Max นะครับปกติเวลาเราวิ่งทางราบเนี่ยครับเราจะเห็นว่า
ครับ
วี โอ ทู Max เนี่ยเราจะแปรผันกับความเร็ว heart rate ถ้าเราวิ่งแล้วเนี่ยเหนื่อยมากขึ้น heart rate สูงขึ้นในขณะที่ pace เท่าเดิม
อ่าใช่
แสดงว่าร่างกายอาจจะไม่ฟิตแต่ว่ากลับกันคือ trail เนี่ยเราวิ่งช้าลงแต่ว่าเราใช้ความชันสูงมากใช่ไหมครับเราต้องใช้พลังงานเยอะมากเพราะฉะนั้นตัวนาฬิกาอัลกอริทึมมันจะฉลาดมันจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้คุณไม่ได้ไม่ฟิตนะแต่ว่าคุณมีความชันมาผสมนะครับเพราะฉะนั้นวันที่เราวิ่ง
อืม
trail เนี่ยเราจะมีโอกาสที่ วี โอ Max สูงขึ้นก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราวิ่งแล้วเนี่ยหัวใจเต้นเร็วระดับหนึ่งแต่ว่าความชันเราเยอะมากขึ้นพูดง่ายคือมันฉลาดมากขึ้น
อืม อืม
ทำให้เรารู้ความฟิตจริงๆของเราว่าตกลงไอ้ที่เราวิ่งทางชันเนี่ยนะคุณฟิตขึ้นนะคุณไม่ได้ฟิตตกลงเพราะว่าความความเขาเรียกว่าความเร็วในการวิ่งมันช้าลง
เพราะที่ผ่านมามันมีปัญหาพวกนักวิ่ง trail พอไปวิ่งปุ๊บ วี โอ ทู Max หล่น
ใช่
ใช่ใช่ครับแล้วก็เราก็เขาจะกังวลว่าเอ๊ะทำไมวิ่งซ้อมแล้วทำไมความความฟิตเขาถึงตกลงคราวนี้พอมีฟังก์ชันนี้เข้าไปเขาจะรู้ว่าเฮ้ยเราวิ่งฟิตขึ้นฟิตขึ้นเรื่อยๆแม้จะวิ่งทางชันนาฬิกาก็ฉลาดพอบอกว่าเอ้ยคุณฟิตขึ้นแล้วนะนะ
ตลอด
อื
ครับ
มตัวผมเองเนี่ยอยากฝันว่าอยากจะไปร้อยโลสักครั้ง
อ๋อ
อย่างเช่นเขาใหญ่เขาใหญ่ร้อยใช่ไหมพี่หมอแอร์นั่นแหละมีมีแบบว่าพี่หมอแอร์จะแนะนำอะไรผมยังไงบ้าง
ครับ แสดงว่าจะวิ่งระยะไกลขึ้นแล้วใช่ไหมจะเป็น ultra trail ใช่ไหมครับเวลาเราจะวิ่ง
ใช่
ultra trail เนี่ยมันจะต่างจาก trail ธรรมดาเพราะว่าอันที่หนึ่งคือระยะมันยาวมากใช่ไหมครับต้องใช้เวลานานมากบางทีวิ่งกันข้ามวันใช่ไหมครับ เราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับแล้วก็ต้องมุ่งมั่นเนี่ยว่าเราอยากจะทำอะไรเป้าหมายเราคืออะไรในการแข่งขันส่วนกายเนี่ยก็สำคัญนะเวลาเราไปวิ่งทางไกลเราต้องรู้ก่อนว่าเราสุขภาพแข็งแรงดีพอการซ้อมเป็นสิ่งสำคัญมากเราต้องซ้อมถูกหลักการซ้อมต้องไม่หนักเกินไปต้องมีการกินอาหารหรือ nutrition ที่ดีเพียงพอและก็จะต้องมีการ recovery ที่เพียงพอนะครับพวกนาฬิกาพวกนี้ของ Garmin เนี่ยครับมันจะสามารถบอก recovery time เราได้สมมุติว่าเราวันนี้เราโอ้โหวิ่งหนักมากซ้อม
อืม
trail หนักมากมันจะบอกเลยว่าคุณต้องพักเท่าไหร่ ลองดูถ้าเกิดว่าเราพักตามนั้นเนี่ยมันทำให้เราเขาเรียกว่าซ้อมได้ดีมากขึ้นเราร่างกาย recovery ทันก็จะวิ่งได้ดีมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตามมันบางทีแบบ overtrain กลายเป็นยิ่งซ้อมเยอะยิ่งล้ายิ่งวิ่งช้าลงนะครับตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ดีมาก
ผมชอบมากไอ้ฟีเจอร์ใหม่ของมันที่พอเวลาเราพักผ่อนไม่พอปุ๊บเนี่ยมันเตือนด้วยนะว่าเมื่อคืนพักผ่อนไม่พอยืดการพักออกไปอีก
อ่า ใช่ใช่แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดของการวิ่ง
อืม
ultra trail คือหนึ่งคือเราต้องวิ่งในโซนแอโรบิกถูกไหมครับคือถ้าวิ่งโซนหนักๆเนี่ยแป๊บเดียวชนกำแพงไปต่อไม่ไหวเพราะนั่นนาฬิกาเป็นตัววัดได้ว่าเราต้องวิ่งไม่เกินโซนไหนนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของพลังงานเราจะต้องเติมพลังงานให้เพียงพอถ้าเราทำได้ตามนี้เนี่ยจะกี่โลกี่ร้อยโลเนี่ยวางแผนได้ดีเนี่ยเราก็สามารถจบได้ครับ
ก็คือการกินสำคัญเหมือนกันไม่ต่างจากการซ้อมแล้วก็พักผ่อนด้วยถูกไหมพี่
สำคัญมาก ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ข้อข้อดีของมันคือเรื่องแบตเตอรี่แบตเตอรี่อึดคือเราไม่ต้องชาร์จบ่อย
ผม
อ่าก็สามารถใช้ได้อย่างยาวนานแล้วก็น้ำหนักที่เบา ในการที่คนวิ่ง trail หรือคนวิ่ง ultra เนี่ยหลายๆครั้งแบตเตอรี่มันไม่พอเราต้องคอยชาร์จระหว่างทาง
ครับผม
อันนี้มันเป็น pain point อันหนึ่ง
ผมชอบเรื่องของไอ้ฟังก์ชันการซ้อมนะครับแล้วก็ตัวเรื่องของตัว
อ่า
Climb Pro อันนี้ตอบโจทย์มากนะครับทั้งเรื่องของการซ้อมแล้วก็การแข่งด้วยนะครับมันจะทำให้คุณเขาเรียกว่ามองไปข้างหน้าแล้วรู้เป้าหมายเราว่าเอ้ยเราจะจบประมาณเท่าไหร่เราจะใช้พลังงานยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่หาได้ยากในนาฬิกา
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจ Garmin Enduro นะครับผมก็จะเปิดตัววันที่ แปด เมษายนในราคา สองหมื่นหก พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับโอ้วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่ย้งขอบคุณหมอแอร์มากครับผมได้ความ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
รู้เยอะมากเดี๋ยวผมต้องไปเรียนรู้เยอะๆเลยพี่